วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้วการที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ
ก็
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคบมานาน
อา
ค่ะก็ก่อนอื่นขอเอ่อพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสอะได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็เป็นเอ่อแฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้นะก็หลาย ๆ ประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ก็เอ่อการคบกันน่ะสำหรับวิวอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา เวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอ่อถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวอะมันก็ มันก็
เหนื่อยเนาะ
เออมันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้อะไร
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึง
สาเหตุคือการ
<chuckles>
ใครอะคะคนเดียว
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
อา
ที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันมันมันเหลือกันที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบสี่ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันก็ต้องนึกถึงแบบ โมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร มันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุด
งั้น งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบ
แต่แฟนๆตก
และปรับกันหลายรอบแล้ว
ค่ะค่ะใช่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่ที่งานเราเป็นนักแสดงอ่ะแต่แต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่า
แต่หลาย
อย่างอย่าง
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยัน
มือที่
อ่าอันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลยค่ะ
ไหมลูก
แล้วก็เอ่อวิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น แล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้าโซเชียลเลย ไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วแล้วส่วนตัว อ่า
อ่า
เอง
เอาตัวหนูเลยเอาตัวหนู
เออ ขอไม่พูดถึงเขานะคะ ต่างๆ เพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลยค่ะ
เรามั่นใจในตัวเขาอืมในตัวเขาขนาดไหน
แต่จริงๆเรามั่นใจในเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ก็ในในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอะมันมีการที่จะต้องโปรโมทอะไรต่างๆเงี้ยมันวิวแบบมันชิลมากที่ผ่านผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพ
แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงบางคนเขาก็จะมี sense พิเศษอย่างเรามันมี
<chuckles>
sense ไหมคะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้คุยอะไร
เออ ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีมีเค้าลางที่เราเรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวีก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นอะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่าเออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สิ่ง
แล้วเรา
มากกว่า
เสียดายไหมกับความ
ตัวเจ็บ
เออ
รักครั้งนี้มันสี่ปีด้วยอะ
ใช่ เอ่อคือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
เออ
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่ไม่อยากพยายามต่อแล้วอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ อืม ไม่รู้มันมีมันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างคะ
ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า <chuckles> เออเหมือนที่คนพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงานอะไม่ต้องไม่ต้อง
อาเงินเอวเงินเอว
จริงๆใช้เวลาในการ
คิดอะไร ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ย
อา
unfollow ใช่ไหมคะ
unfollow ไปแล้ว
เออ
อ่าเรื่อง unfollow
อ่ะเรื่อง unfollow วันนี้เลย
เออ
อ่าอันนี้ก็คือจริงๆ unfollow การ unfollow อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน มันมันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียด ความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบ ปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเองไม่ให้แบบ รู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากทำงานอะอะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบเซนซิทีฟมานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยค่ะแต่แค่ว่าเรื่องสองคนเราก็เลยจบก็ก็ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเออต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบเพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
สองคนอะฮะ อาๆ
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรักรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกัน
สิ่งที่ฮิวใจ
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังไงคะ
เอ่ออันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
เออ
แต่เราอยู่ค่าย
ที่จะ
กับค่าเดียวกัน
เดียวกันช่องเดียวกันจะ
อ่ามีโอกาส
เออมัน
ต้องมีโอกาสได้
จะเจอ
จะลำบากใจ
ร่วมงาน
กัน
ไหมอ่ะ
กันอีกไหม
เจอยากค่ะคบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแม้ในช่องอ่ะ
อ้าวโอ๊ยตายแล้ว
ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหมคือต่างคนต่างอยู่การ
เออ
อ
ทำงาน
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
า
โอ้ยงานเลยนะคะงานแล้วก็แบบ
งานอย่างเดียวเลย
ข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลยอ่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรคือจะจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบหมายถึงว่าครอบครัวค่ะเขาไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
เออคุณแม่ว่าไงบ้าง ยุ่งอา
เราก็โตแล้วก็ให้ให้แล้วแต่เรา
เป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไง
กันได้ไหม ในอนาคตเหรอ
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ตอน
ใช่
สำหรับตัววิว
อืมค่ะ
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่อะฮะแต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลยไม่สามไม่รู้ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อนเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็
ตัวเองก่อน
มันไม่ได้รู้สึกแบบ แย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่าก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะ
<chuckles>
<laughs> ก็ตั้งแต่แรก
จะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังที่จะเออโอเค move on ได้
เออ
ก็คือสำหรับวิว
เลย
ไม่สามารถเลย
ก็คือบอกว่า move on ได้เพราะว่ามีงานมามาช่วย
ค่ะใช่ใช่ใช่ทำงาน
อยู่ใจถูกไหม
มีใจ
ใช่
อืมกับเรื่องความรัก
ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
พอแล้ว อา
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหมคะเข็ดก่อน
เชียร์ ขอเก็บเงินเลยค่ะ
เอาแค่
<laughs> ดูแลครอบครัวเลย